สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์รายเดือนประจำเดือนมีนาคมนะคะ ก็คือพยากรณ์ cover จากวันนี้นะคะ ห้า มีนาไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ สองห้าหกหก เนาะ ก็เป็นคำพยากรณ์ภาพรวมนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ อ่ะ ผู้ที่เกิดในลัคนากุมนะคะ ตามคลิปนี้เนาะ ก็คือแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกหรือว่าสากลนะ หรือจะดูตามราศีก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ เอ่อ ยี่สิบสอง มกราจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภานะคะ ถ้าใครมีวันเกิดอยู่ในช่วงรอยต่อก็อาจจะขยับขึ้นลงนะคะ บวกลบหนึ่งนะ ตามแต่สมมุติสิบ สมมุติไปปลายอย่างเงี้ย ไปปลายก็คือขยับไปดูอีกราศีหนึ่งประกอบร่วมกันได้นะคะ อ่ะ มาดูกันว่า Energy เดือนนี้สนามพลังงานหรือเหตุการณ์รอบๆตัวคุณจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นเพื่อเป็นประกอบการวางแผนในชีวิตเนาะ อันไหนดีก็ทุ่มเทสุดๆ อันไหนที่มันต้องระวังก็ระวังเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่ประจำตัวใบแรกเป็นไพ่ Temperance นะคะ ดูจากชาวลัคนาราศีกุมแล้วไม่ค่อยอยู่บ้านเลยใช่ไหม Temperance มันเป็นไพ่ที่เทน้ำกลับไปกลับมาใช่ไหม คุณมักจะมีการเดินทางอยู่บ่อยๆในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ รวมถึง Energy ในตัวคุณเนี่ย คุณกำลังเขาเรียกว่าปรับสมดุลภายในของตัวคุณอยู่ สมดุลภายในคืออะไร อารมณ์ ความรู้สึก ความคิด หรือว่ากำลังปรับเปลี่ยน กำลังปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกอย่างที่เข้ามานะคะ คุณกำลังอยู่ในระหว่างการปรับตัวซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี และข้อดีของชาวลัคนากุมหรือว่าราศีกุมเนี่ย คุณเป็นคนปรับตัวได้ดีเยี่ยมและดีมาก คือปรับตัวเร็วนะคะ ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนสีเร็วนะ <laughs> ปรับตัวเร็วเข้าเพื่อความอยู่รอดและความเอาตัวรอดของคุณนั่นเอง ไพ่ใบที่สองก็ยังคงเป็นเรื่องของการเดินทางไกลอยู่นั่นเองอ่า การเงินนะคะ คุณมักจะใช้ไปคือมันมีแต่ไหลออกไหลออกอ่ะ หรือการเงินนะคะ รายได้ของคุณจะมาจากเขาเรียกว่าทางไกล ลูกค้าทางไกล การเดินทางทำให้ได้โชคลาภทางการเงินอะไรอย่างนี้นะ อ่า ประมาณนั้น ใช้คำว่าข่าวดีทางการเงินดีกว่า หรือใครที่ทำงานโลจิสติกนะคะ การส่งของ การขายของออนไลน์ก็จะนำรายได้เข้ามาให้คุณได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะ แต่ไพ่สองใบนี้มันก็ยังคงบอกว่าอ่า มันไม่ได้ exactly หรือมันไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น คุณจะต้องเผื่อเหลือ เขาเรียกว่า มีแผนสำรองเพื่อที่จะรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นความผันผวนของตลาดข่าวสารหรืออะไรแบบนั้นอยู่นะคะ อืม อ่ะ ไพ่ The Sun ใบที่สามเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนฝูงของคุณนะ มีแต่คนที่เขาเรียกว่าเพื่อนดีนะคะ เป็นคนที่จริงใจเปิดเผยนะคะ คบคนที่เด็กกว่าก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการงานมาให้เนาะ มีไพ่สองเหรียญนะ ยังคงหมุนเงินอยู่นะ นี่ก็ เขาเรียกว่าระบบการเงินของคุณในเดือนนี้มันยัง มีเงินหมุนนะ เงินสะพัด แต่มันยังไม่เหลือเก็บนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ไพ่ ไพ่ชน สักครู่นะ อ่ะ ใบถัดมา สองเหรียญ Hierophant แล้วก็ High Priestess นะคะ ก็เรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมถ้าใครทำงานเป็นพนักงานประจำนะ เจ้านายอาจจะมีงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้คุณทำนะคะ ซึ่ง scope งานมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ อยู่ในระหว่างการปรับเปลี่ยนอยู่ ใครที่มีเจ้านายอายุน้อยกว่านะคะ ก็ทำใจกับความผันผวนความขึ้นขึ้นลงลงของเขา หรือคำสั่งมันอาจจะไม่ชัดเจน แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ในเดือนนี้นะคะ คุณก็ค่อยๆฟังเนาะ ปรับตัวไป ไพ่เลขสองอีกละ เลขสอง เลขสอง อ่า Emperor นะคะ <laughs> สองดาบ สองเหรียญ แล้วก็ห้าเหรียญ อ่ะ การเงินเดือนนี้ต้องรัดเข็มขัดหน่อยนะ อ่ะ ไพ่ครบแล้ว ไปฟังการงาน กันก่อน ฟัง energy ของตัวเองไปแล้ว การงานของตัวเรานะคะ เดือนนี้ใครที่หางานหรือสัมภาษณ์งานอยู่ มันมีโอกาสที่จะ หนึ่ง คือปรับเปลี่ยนภายในองค์กรของคุณเองนะคะ สอง ก็คือมีการสัมภาษณ์งานเกิดขึ้น เป็นสัมภาษณ์งานออนไลน์นะคะ เป็นการสัมภาษณ์งานออนไลน์ แล้วก็เนี่ย แต่ว่ามันผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ เขาเรียกว่าไงดี เอ่อ เชียร์ให้ย้ายไหม ถ้าได้ เอาใหม่ สัมภาษณ์งานมีโอกาสได้สัมภาษณ์งานถ้าคุณส่งเรซูเม่หรือว่าอันใดไปในที่นี้นะคะ สอง มีโอกาสโยกย้ายภายในองค์กรของตัวเราเอง สาม คือการย้ายในที่นี้อาจจะหมายถึงตำแหน่งเดิมงานเดิมโรงงานเดิม เอ่อ บริษัทเดิม แต่ว่า เอ่อ ลักษณะงานหน้าที่นั้น scope เปลี่ยนไป ได้ไปทำ scope งานใหม่เพิ่มขึ้นมันก็เป็นไปได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณจะต้อง hand over เนี่ย คือทำงานสองอย่างสวมบทบาทสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ อันเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะหงุดหงิดนิดหน่อยนะ แต่ว่าด้วยความสามารถของตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งนะ เป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานอยู่แล้ว ทำงาน one man show ได้นะคะ สัญชาตญาณดี คุณจะเอาตัวรอดจากการที่งานมันเพิ่มได้อย่างแน่นอน การสัมภาษณ์งานมีโอกาสได้ไหม ต้องบอกว่ามีโอกาสได้นะ มีโอกาสได้ แต่มันยังไม่ตรงใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะงานที่มันได้เนี่ย มัน มันดูเงินน้อยนะ หรือมันไม่คุ้มค่างาน หรือ benefit อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ มันยังดีไม่เทียบเท่ากับที่เดิมที่คุณได้ นะ แต่ปีเนี้ย ปีเนี้ยยังไงก็มีแววนะ ว่าจะได้หางานใหม่หรือใดๆก็แล้วแต่ หลายๆท่านมีความรู้สึกว่าที่ทำงานเก่าเนี่ย มัน มันไม่มั่นคง มันไม่ปลอดภัย มันไม่เจริญเติบโตก้าวหน้าแล้ว แล้วมันก็แบบไม่มีใจด้วย หลายๆคนไม่มีใจที่จะอยู่นะคะ รู้สึกว่าที่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่ทำให้เราแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ เราอาจเจ้านายเนี่ยอาจจะมีสองคนหรือคุณต้องทำ เขาเรียกว่าสองตำแหน่งควบคู่กันไปนะ แต่ว่าคุณทำได้นะ คุณทำได้ <laughs> ทำได้อยู่แล้วนะคะ ให้เชียร์ให้ให้ไปไหม แม่หมอว่าดูดีๆก่อนนะ เดือนเนี้ยมันมันจะเป็นจังหวะ ห้าสิบห้าสิบ อยู่ แต่ถ้าเดือนที่เหมาะจะโยกย้ายอ่ะ คุณลองเอ่อรอการตัดสินใจไปอีกสักสามเดือนนะคะ เดือนมิถุนาเนี้ยจะดีกว่าถ้าคุณจะต้องย้ายงานอะลอง keep in mind ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง คนที่ทำงานประจำ งานประจำเป็นยังไงบ้าง คือบางโรงงานต้องบอกว่ามันขาดทุน ถ้าคุณทำกิจการส่วนตัวบางอย่างมันแบบมันต้องหมุนเงินเยอะ แล้วบางกิจการมันไม่ได้สร้างรายได้ให้แล้วนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องมองหาธุรกิจใหม่ที่ทำควบคู่กันไป ลองใช้เขาเรียกว่าลองใช้เซนส์ดูซิว่าเออธุรกิจไหนที่มันน่าจะตอบโจทย์เรา แต่ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ขายสินค้าฟุ่มเฟือยของสวยงามเสื้อผ้าเครื่องสำอาง หรือเป็นของที่แบบมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในปัจจัยสี่เนี่ยนะคะ ขายกลางคืนเนี่ยมันก็ยังได้เรื่อยๆ ใช้คำว่าได้เรื่อยๆ แต่กิจการมันอาจจะแบบว่าไปได้ดีในลูกค้าบางกลุ่มนะ ลองมองลูกค้ากลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยอะค่ะอ่ากลุ่มที่เขามีรายได้ที่มั่นคง กลุ่มนี้น่าจะเป็นตัวช่วยให้กับคุณได้ สอง คือรายได้จะมาจากเพื่อนฝูงเรานะคะ ที่คอยแนะนำและเป็น พี อาร์ อ่าบอกต่อให้นั่นเองนะ อืม จริงๆเนี่ยมันเป็นปี ปีนี้นะ ต้องบอกชาวลัคนากุมว่ามันกำลังจะต้องใช้คำว่ากำลังจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มัน อิมแพค กับชีวิตเราที่ทำให้ชีวิตเราอ่ะมันเปลี่ยนไปเลยหรือมองโลกนี้เปลี่ยนไปเลยนะคะ อืม หลายๆอย่างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของอ่าสภาพอารมณ์นะคะ หรือว่าการมองโลกใบนี้นะคะ คุณจะมองไปได้ไกลขึ้นนะ แต่คำแนะนำก็คือว่าเวลาเจอการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ให้คุณเลือกสิ่งที่มันเรียกว่าสิ่งที่มันจำเป็น สิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตคุณไว้ก่อนเท่านั้น ปีนี้มันจะเป็นปีที่คุณคัดออกอ่ะ คืออะไรที่ไม่จำเป็นคัดออก อะไรที่มันทำร้ายจิตใจเราหรือมันขาดทุน มันเข้าเนื้อคุณอย่างเงี้ย มันจะเป็นปีที่คุณกำจัดออกไปจากชีวิตคุณนะ โดยใช้ต้องบอกว่าสัญชาตญาณหรือ intuition ของเรานำพาไปนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่สิ่งที่มั่นคงกว่าในชีวิตคุณอย่างแน่นอน ในระหว่างของการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันอาจ มันอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเนาะ มันใช้สมองเยอะเนาะ หรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าคุณทำได้นะคะ แล้วสุดท้ายอ่ะ คุณจะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่สบายใจสำหรับตัวเองได้ อ่า ไปดูซิว่า หัวหน้าหัวหน้าก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรคุณหรอกปีนี้เขาเออเดือนนี้นะคะเขาก็ลดบทบาทตัวเองลงนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย energy เขาไม่พร้อมที่จะช่วยใครเขาช่วยเหลือตัวเองก็ยังลำบากเลยนะแต่ว่าสามารถพูดคุยกันได้ในลักษณะของเพื่อนกันนะคะแต่สำหรับงานที่ปรึกษาหรือการ consult การตัดสินใจเขาไม่น่าจะช่วยอะไรคุณได้สักเท่าไหร่นะอืมเขาต้องพึ่งพาคุณเป็นหลักค่ะ ไปดูกันที่เรื่องของโชคลาภโชคลาภเนี่ยจะมาจากเขาเรียกว่าน้ำพักน้ำแรง หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ผลักดันหรือ เขาเรียกว่าสนับสนุนอาจจะพูดจาสนับสนุนสร้างเครดิตให้คุณในที่ทำงานนะคะ โชคลาภมันจะมาจากความสัมพันธ์แล้วก็ผลงานจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณนั่นเอง มันไม่ได้มาแบบ มีโชคลาภถูกหวยไหมก็ยังไม่ค่อยเห็นไพ่ถูกหวยนะทุกคนที่เหลือก็พึ่งพา เขาเรียกว่า <laughs> intuition ของทุกคนแล้วแหละ ถ้าคุณฝันคุณก็ลองดูนะคะ แต่ถ้าคุณขอก็เขาเรียกว่าอาจจะได้แบบคุ้มทุนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม คุ้มทุนนะคะ โชคลาภ การลงทุน การลงทุนยังพอไปได้นะคะ แต่ต้องลงทุนในสิ่งที่ คุณมีความรู้อยู่แล้ว แล้วก็ลงทุนในปริมาณที่มันไม่เกินตัวของเรา เป็นเงินเย็นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่แม่หมอว่าถ้าหุ้นตัวใหม่หรืออะไรตัวใหม่ๆ ก็ยังไม่ได้แนะนำให้เทรดนะ ให้เล่นตัวเดิมๆไปก่อน ตัวไหนที่ถืออยู่ก็ตัวนั้นละค่ะนะ แต่ว่ายังไม่แนะนำให้ลงเพิ่มคุณเห็นไพ่นี้ไหม มันเป็นไพ่ของการหมุนเงินเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันยังไม่ได้เป็นไพ่กำไรที่เป็นกอบเป็นกำ เดือนนี้โฮได้ก็โฮไว้ก่อนเนาะ เนี่ยปรับพอร์ตไปก่อน อ่า ต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะ ก็มีที่ขานะคะ อยากให้ระวังในเรื่องของสายตานะคะ แล้วก็ฟันนะคะ กระดูกชิ้นเล็กๆ อย่างกระดูกและฟันเล็บหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็เรื่องของกระเพาะนะคะ บางคนก็อาจจะมีเมื่อยๆคอตรงช่วงหัวนิดนึงนะคะ อืม เท่านั้นเอง อ่า มี อ่า บางท่านอาจจะรู้สึกว่าหายใจลำบาก หายใจไม่อิ่มด้วยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ค่อยเห็นเหตุรุนแรงสักเท่าไหร่ อ่า ประมาณนี้ เรื่องความรักกันบ้าง คนโสด คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่อายุมากกว่านะคะ สี่สิบห้า บวกบวก ประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่ง อ่า อารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรดี อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานราชการ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่ทำงานตำแหน่งแบบ เอ่อ เป็นหัวหน้าขึ้นไป มีลูกน้องเยอะๆ อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ดู ดูเป็นคนมีวุฒิภาวะ แต่บางทีก็ดูเหมือนเป็นคนเผด็จการ เหมือนเป็นผู้ปกครองทำตัวเป็นพ่อเราหรืออะไรทำนองนี้ ถามว่ามีเกณฑ์จะได้คบกันแบบยังไงไหม มันดูเหมือนเป็นคนคุยกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างไม่แน่ใจ สองก็คือเวลาเนี่ยที่เจอกันมันไม่ได้เยอะมากมาย ตัวของคุณเนี่ย คุณก็ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะ ว่าเออฉันจะยังไงดีนะ ฉันจะเปิดใจรับคนใหม่ไหม หรือฉันจะอยู่อิสระก่อน จริงๆหลายๆท่านยังมีความสุขกับเพื่อนฝูงกับการเดินทาง หรือมีความสุขกับชีวิตตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามีคนเข้ามาคุณก็อาจจะเออดูดูไว้บ้างอะไรแบบนี้นะ คุยคุยเป็นเพื่อนหายเหงาไปอย่างนั้นแหละ นะ มาดูคนที่ คนไม่ชัดเจนใช่ไหม คนไม่ชัดเจนมันก็จะยังไม่ชัดเจนอย่างนั้นแหละเดือนนี้ <laughs> แต่มันจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อีอะ งอนงอนกันนิดนึงนะคะ หลายๆท่านรอข้อความ เขาก็รอข้อความคุณนะ แต่คุณก็ แต่เขาจะไม่ส่งมาก่อนหรอก <laughs> นะ แต่ถ้าคุณรอข้อความเขาอยู่แม่หมอก็จะตอบว่าเขาก็ เขาก็ไม่ได้ส่งมาหาเรานะ แต่ถ้าเราส่งไปก่อนจะเป็นยังไงบ้าง ส่งไปก่อนเขาก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าเขาสำคัญสำหรับคุณนะ อืม ก็รู้สึกดีว่าเออมีคนมาชอบอะไรอย่างนั้นแหละ แต่ถามว่าเขาจะ response ดีไหม คนนี้ฟอร์มจัดสุดๆ ก็อีโก้เยอะนะคะ ก็ลองเข้าหาดูแล้วกัน ถ้าชอบคนประมาณนี้ เขาชอบไม้อ่อนนะคะ เขาชอบไม้อ่อนนะ อ่า ถ้าอยากจีบต่อไปก็ไปได้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ยังไม่มีความคืบหน้า คนมีคู่นะ ความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบเรื่อยๆอ่ะ มันเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะคะ ก็อยู่ดี อยู่ดีมีความสุขเพียงแต่ว่ามันแบบ มันไม่ค่อยรู้สึกเติมเต็ม ไม่ได้รู้สึกอบอุ่นใจ ไม่ได้รู้สึกไว้วางใจกันสักเท่าไหร่ เพราะมันแต่การพูดคุยกันเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องทั่วๆไปนะ การไปข้างนอกไปทานข้าวไปไหนมาไหนด้วยกันหรือไปเที่ยวเดินทางด้วยกัน อันนี้จะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ของคนที่มีชีวิตคู่ได้เนาะ ก็คือมันก็จะกลับมาดีขึ้น อบอุ่นขึ้นนะคะนะ เป็นความสัมพันธ์แบบแมททัวร์แล้วที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ก็จะไม่ใช่ความรักแบบกระหนุงกระหนิงแบบวัยรุ่นทำนองนั้นนะคะ แต่ว่ายังอยู่ดีค่ะ อ่ะ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วนะคะ ไปดูคำแนะนำจากไพ่ว่าเดือนนี้จะยังไงบ้างดี โอ้ prosperity เขาบอกว่าให้เก็บเงินไว้นะคะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าคุณจะลงทุนนะคะ คุณเห็นต้นไม้ที่มันมีเงินงอกไหม ไปทางสาย วี ไอ นะคะ คือเลือกอะไรที่ปลอดภัยเสี่ยงต่ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆงอกเงยไปตามเวลา อันนั้นจะดีที่สุดเป็นคำแนะนำสำหรับไพ่ สำหรับคนที่อยากจะเก็บเงิน เก็บเงินเก็บเนี่ย เขามองว่าให้เก็บน้อยๆ แล้วก็บ่มไปเป็นระยะเวลายาวนาน คุณอาจจะมองยังไงอะ ยกตัวอย่างยังไงดี อ่ะ อย่างเช่น อาร์ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือว่าฝากประจำยาวๆ สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ย กองทุนระยะสั้น อะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือดีที่สุดแล้วจะทำให้เงินงอกเงยอย่างมั่นคง รวมถึงการทำงานนะคะ ใครอยากที่จะเจริญเติบโตอย่างมั่นคง เขาบอกว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ มันก็นำพาคุณให้เติบโตได้นะ อันนี้รวมถึงคนที่มีกิจการของตัวเองด้วยเนาะ ก็ค่อยๆ ค่อยๆทำไป ค่อยๆปรับไปนะคะ ใช้เวลา เดี๋ยวมันจะเติบโต สร้างเงินทองงอกเงยให้กับคุณได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ construction นะคะ เขาบอกว่าคุณอยากให้อะไรมันเจริญเติบโตงอกงาม คุณต้องกระโดดลงไปและทำลงมือด้วยตัวของคุณเองนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือให้กระโดดลงไปทำอะไร ประคับประคองให้มันอยู่ในเส้นทางเนี่ยค่ะ ที่คุณเลือกเดิน ภูเขาเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับ destination หรือจุดมุ่งหมายปลายทางที่คุณต้องค่อยๆขึ้นเขาไปใช่ไหม เพราะมันมันชันใช่ปะ คุณก็ต้องค่อยๆประคับประคองวงล้ออันเนี้ยไปเรื่อยๆ The Star เป็นผลลัพธ์ก็คือบอกว่าจงทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยความสบายใจนะคะ The Star มันหมายถึงการเสียสละด้วยเหมือนกัน การเสียสละเวลาและมันสมองความตั้งใจของตัวคุณนะมันไม่ได้เป็นไปเพื่อใคร สุดท้ายมันก็เป็นไปเพื่อตัวของคุณเองแล้วก็คนรอบๆข้างนะคะ ม่านอันนี้มันคือเป็นแบบเหมือนเป็นความหวังความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศความสบายใจของคุณนะคะ แล้วก็นำพาไปสู่คนรอบข้างได้เช่นกันนะ อ่า ก็อวยพรนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น อย่าลืมนะคะว่าทำอะไรให้มีจุดมุ่งหมายเนาะ แล้วก็อย่าออกนอกเส้นทางตามที่ไพ่เขาบอกนะคะ คุณจะเป็น The Star ได้อย่างแน่นอน ฝากติดตาม channel ของเรานะคะ เรามาช้าแต่เราก็มานะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปวันนี้สวัสดีค่ะ